เงือกน้อยกับดวงจันทร์ คืนหนึ่ง ริมทะเล เงือกน้อยลอยตัวขึ้นมาเงียบๆ เธอมองท้องฟ้าแล้วเห็นดวงจันทร์ส่องแสงวิบวับ ทำไมเจ้าไม่ตกลงมาอยู่ในน้ำด้วยกัน เธอถามขึ้นลอยๆ ดวงจันทร์ยิ้มน้อยๆ แล้วตอบผ่านคลื่นแสงว่า ถ้าฉันตกลงไป ใครจะส่องทางให้ชาวเรือล่ะ เงือกน้อยเอ่ยขอโทษ แล้วส่งยิ้มคืน ความจริงบางสิ่งที่อยู่ห่างไกลก็เพื่อดูแลกันและกันนั่นเอง
อยู่ๆตะวันก็สาดแสงแสบตา โอ้ย ท้องฟ้าเป็นสีม่วง ป้าส้มกับลุงกำนันกำลังนั่งจิบชาริมทางเดิน ทั้งคู่เหลือบมองกันด้วยความงง นี่คุณกำนันนั่นมันจานบินหรือปลาเค็มลอยฟ้า ป้าส้มชี้ไปที่วัตถุประหลาด ลุงกำนันยักคิ้ว ไม่สิ นั่นสิน้องเมียผมตอนใส่ชุดว่ายน้ำใหม่ จู่ๆวัตถุนั้นก็ร่วงลงมาโครม กลายเป็นปลากระป๋องเก่าๆ กระเด็นใส่หน้าทั้งคู่ อ้าว นี่มันกรรมเก่าฉันเลยเนี่ย ป้าส้มถ่มน้ำลาย เมื่อชาติก่อนฉันเคยขว้างปลากระป๋องใส่พระ ทันใดนั้นปลากระป๋องก็กระพริบตา มันดีดตัวขึ้นแล้วพูดเสียงหลอด ชาติก่อนคุณขว้างฉันถูกพระ แต่ชาตินี้พระจะขว้างคุณกลับ แล้วก็โป้ง พระแท้ๆจากวัดข้างทางกระโดดออกมา ยกถังปลาร้าเหนือหัว กรรมสนองจริงๆนักหนา ป้าส้มกับลุงกำนันวิ่งปรูดปราด โดยมีพระกับปลากระป๋องไล่หลังเป็นแถว สุดท้ายปรากฏว่าทั้งหมดเป็นฝันหลัดของลูกหมาในวัดที่เพิ่งกินข้าวอร่อยจนฝันเพ้อ หมาน้อยหาวยาวแล้วก็กลิ้ง
ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเต๋า เขาชอบเล่นกับแสงแดดที่ส่องผ่านใบไม้ทุกๆเช้า วันหนึ่ง เขาเห็นแสงประหลาดสีทองวับแวมกลางป่า เลยเดินตามไปเรื่อยๆ แสงนั้นนำเขาไปพบกับนางฟ้าตัวน้อยที่สวมชุดไทยโบราณ นางยิ้มแล้วบอกว่า ถ้าเจ้าหัวเราะออกมาดังๆ แสงวิเศษนี้จะเป็นของเจ้า เต๋าหัวเราะเสียงดังเหมือนฟ้าร้อง ทันใดนั้น แสงสีทองก็กลายเป็นลูกแก้ววิเศษอยู่ในมือเขา นางฟ้าพร่ำสอนก่อนจากกันว่า จงใช้แสงวิเศษนี้ทำแต่ความดี ตั้งแต่นั้นมาเต๋าใช้ลูกแก้วส่องทางช่วยผู้คนในหมู่
ในป่าลึกของประเทศไทย มีตำนานเล่าขานถึงสถานที่ลึกลับที่ชื่อว่า ดงปริศนา ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า เป็นทางผ่านระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ ต้นไม้ในดงนี้สูงใหญ่ผิดธรรมชาติ ใบไม้สีดำสนิทดังปีกแมลงทับ แม้แสงแดดจะสาดส่องอย่างไร ก็ไม่อาจส่องผ่านลงมาได้ เช้าวันหนึ่ง ก้องเด็กหนุ่มนักผจญภัย ตัดสินใจเดินทางเข้าไปในดงปริศนา ระหว่างทางเขาเจอรอยเท้าขนาดใหญ่ คล้ายเท้ามนุษย์ แต่มีเพียงสามนิ้ว นี่ต้องเป็นรอยเท้าผีโป่ง ก้องร้องลั่น ด้วยความเชื่อท้องถิ่นที่ว่าโป่งคือยักษ์พิทักษ์ป่า
เมื่อลึกเข้าไปเรื่อยๆ ก้องได้ยินเสียงกระซิบคล้ายภาษาบาลี ผสมกับเสียงน้ำไหล พอเดินตามเสียงไปก็พบสระน้ำโบราณที่กลางน้ำมีดอกบัวสีทองบานสะพรั่ง พ่อเฒ่าเคยเล่าว่า ดอกบัววิเศษเช่นนี้จะบานเฉพาะผู้มีใจบริสุทธิ์เท่านั้น ทันใดนั้นลมก็พัดกระโชกแรง เงาร่างสูงใหญ่โผล่มาแต่ไกล มันคือพระยาป่า วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ผู้คุ้มครองผืนป่า พระองค์เอื้อมมือออกมาแตะหน้าผากก้องเบาๆ แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท เมื่อตื่นขึ้น ก้องพบตัวเองนอนอยู่ชายป่า ในมือกำเมล็ดพันธุ์ประหลาดไว้แน่น เหมือนเสียงกระซิบบอกให้เขาปลูกมัน จนถึงวันนี้ผู้คนยังเห็นต้นไม้แปลกประหลาดสูงตระหง่านต้นหนึ่งที่ขอบป่า ดอกของมันสร้างแสงเรืองรองยามพระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านเชื่อว่านั่นคือสะพานเชื่อมระหว่างมนุษย์ เงาแห่งความศรัทธา ใต้แสงจันทร์เพ็ญที่สาดส่องเหนือวัดโบราณในจังหวัดสุโขทัย หลวงพ่อเกษมนั่งสมาธิอยู่ที่หอพระประจำวัด ด้วยใจที่นิ่งสงบ ท่านสัมผัสได้ถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แผ่กระจายรอบตัว คืนนั้นเองหมอกสีขาวค่อยๆลอยคล้อยเข้ามาในห้อง แปลกใจที่พบว่าเงารูปหนึ่งค่อยๆลักษณะตัวเป็นรูปร่าง ท่ามกลางแสงฉายวาบ ปรากฏเป็นชายชราในอาภาษขาว ผิวพรรณผุดผ่อง ดวงตาเปี่ยมด้วยเมตตา ข้าคือวิญญาณของคนก่อสร้างวัดนี้เมื่อหลายร้อยปีก่อน เสียงนั้นดังลอยมาเหมือนลมพัด ความศรัทธาของท่านทำให้ข้าได้หลุดพ้น หลวงพ่อเกษมรู้สึกขนลุกแต่ไม่กลัว เพราะหัวใจยังมั่นคงในธรรม วิญญาณโบราณยิ้มแล้วยกมืออธิษฐานร่วมกัน ก่อนจะค่อยๆจางหายไปกับสายหมอก รุ่งเช้าเมื่อลูกศิษย์มาเคาะประตูหอพระ ก็พบหลวงพ่อกำลังยิ้มอยู่ ในมือท่านมีดอกบัวขาวบานสะพรั่ง ทั้งที่หิมพาตินน้ำแข็งในห้องไม่ได้ปลูกดอกไม้ใดๆเลย ตั้งแต่นั้นวัดแห่งนี้จึงเล่าขานถึงพระผู้เปี่ยมด้วยศรัทธาและพลังอธิษฐานที่สามารถช่วยวิญญาณให้